สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านอุทัยทีวีนะคะ ที่ถนนพัฒนาการค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของร้านกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามามอบทองนะคะ ที่ร้านอุทัยทีวีนะคะ ถนนพัฒนาการค่ะ เนื่องจากว่าร้านอุทัยทีวีเป็นตัวแทนจำหน่ายของดิจิตอลโฟกัสและทำยอดตามแคมเปญที่เราตั้งนะคะ ก็คือยอดสะสมครบแล้วก็รับทองค่ะ ยินดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณอุทัยรบกวนแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอุทัยเวียนวิวัฒน์ครับ เป็นเจ้าของกิจการบริษัทอุทัยทีวีแซทครับ จำหน่ายพวกอุปกรณ์จานดาวเทียมกล่องดิจิตอล และระบบกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ครับ
ค่ะแล้วก็เกียรติจะถามนิดนึงค่ะว่าวันนี้เกี่ยวกับแคมเปญที่เรามาแจกทองอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกอย่างไรกับแคมเปญนี้บ้างคะ
อ๋อรู้สึกว่าดีนะครับเพราะว่าดิจิตอลโฟกัสนี่ก็ที่ผ่านมา ก็เคยจัดไปเที่ยวต่างประเทศ เช่นจีน ก็ไปมาแล้วแต่ทีนี้ไปไม่ได้ <laughs> ช่วงนี้มันไปไม่ได้เลยก็ต้อง มีแคมเปญแจกทอง
ชอบใช่ไหมคะแคมเปญนี้
อ่าดีครับแคมเปญนี้ดีครับ
ค่ะแล้วมีแคมเปญอื่นๆอยากจะแนะนำไหมคะ
อ๋อแคมเปญเหรอครับถ้าซื้อแล้วแถมนี่ก็ถือว่าดีครับ
อ๋อ
ถ้าได้แคมเปญนี้ดีครับ
อืมค่ะการมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Digital Focus เนี่ยค่ะแบบเอ่อ ดีอย่างไรคะจากการที่ได้เป็นตัวแทนมาค่ะ
อ๋อที่เป็นตัวแทนของดิจิตอลโฟกัสก็ดีมากครับเพราะว่ามีแผนกวิศวกรคอย support ให้ความรู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดิจิตอลโฟกัสนี่เขามีห้องสำหรับประชุมแล้วก็สัมมนาครบครับ
ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถจะมาติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ถ้าสำหรับช่างๆที่สนใจและลูกค้าทั่วไปที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาติดต่อได้ที่บริษัทอุทัยทีวีแซด อยู่ถนนพัฒนาการประมาณซอยเจ็ดสิบสองครับ
อืมแล้วมีช่องทางออนไลน์ด้วยไหมคะ
ก็ออนไลน์ก็ติดต่อได้ทาง Shopee ครับ
อ๋อ มีสั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee ใช่ไหมคะ
จะ Shopee ก็สั่งได้ครับ Super Sat ครับ
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ถนนพัฒนาการค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้เราได้มาสัมภาษณ์คุณอุทัยนะคะ ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผม